เรื่องนี้ไปดูการขับรถที่ขับมาดีๆก็ไปไม่ดียังไงไปดู
ยุวดีพานุภาพ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขับรถอยู่บนถนนเส้นวังน้อยสระบุรี
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นถนนไฮเวย์เมืองไทยปกติครับ สังเกตดูมอเตอร์ไซคันนี้ก็ขับมาอยู่ดีๆเหมือนไม่มีอะไร พอขับเข้าไปใกล้รถพ่วงก็ตกใจล้มซะอย่างนั้นล่ะครับ เนี่ยครับดูสิครับไม่มีอะไรเลยครับพอเข้าใกล้รถพ่วงก็ล้มซะอย่างนั้น แต่มันไม่จบแค่นั้นครับคุณผู้ชม เพราะรถพ่วงก็ตกใจที่มอเตอร์ไซค์ล้มข้างๆก็กลัวจะทับหัวแบะก็เลยหักหลบเข้าข้างทางชนวายวอดขนาดนี้เลยอุ้ย เสาไฟโฟกเสาไฟฟ้านี่ล้มแล้วมอเตอร์ไซค์อ่ะมอเตอร์ไซค์เป็นยังไงอยู่ไหนอยู่ไหนโดนทับเละไหม
เขาอยู่นี่เขาไม่เป็นไร
เขาขอเอามอเตอร์ไซค์เขากลับเข้าข้างทางก่อนนะครับ โอ้โห ดูสิครับมอเตอร์ไซค์ขวัญอ่อนคันเดียวล้มคว่ำแล้วก็พาให้เกิดเหตุการณ์วินาศแบบนี้ครับ อุ้ย โอ้โหมอเตอร์ไซค์ล้มก่อน รถพ่วงล้มต่อครับพลิกคว่ำโอ้ยชนเสาไฟฟ้าล้มอีก แล้วไม่ใช่แค่นี้เสาไฟฟ้าล้มไฟดับตลอดทางเลยครับชาวบ้านใกล้ไกลไม่รู้เรื่องดูทีวีอยู่ดีๆไฟก็ดับ ให้รู้ไว้เลยว่าที่ไฟดับเนี่ยเพราะมอเตอร์ไซค์ล้มคันเดียวนี่แหละครับ อุ้ย โอ้โห นี่เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าแค่มอเตอร์ไซค์เล็กๆคันหนึ่งล้มลงก็ก่อให้เกิดความพินาศที่ยิ่งใหญ่ได้แบบนี้ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เสียหลักล้มลง คนขับสิบล้อหักหลบ กระทันหันเพราะกลัวจะไปทับตกข้างทาง ไปชนเสาไฟฟ้าหัก
เรื่องนี้ทำให้คำว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเป็นจริงขึ้นมาเลย
ขอขอบคุณคุณยุวดีพานุภาพจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรื่องรถพ่วงหลบมอเตอร์ไซค์ล้ม